ปิดฉากรัก ห้า ปีสำหรับคู่รักหญิงหญิงมิ้นท์มินทิตากับซินวี่ภาวิดาที่ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ สิงหาคม หกแปด ได้ออกมาชี้แจงยุติความสัมพันธ์ในฐานะคู่รัก ซึ่งเป็นการตัดสินใจแยกทางกันด้วยความเข้าใจของทั้งคู่พร้อมขอบคุณกันและกันสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยซินวี่ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า เราสองคนมีเรื่องอยากบอกหลังจากใช้เวลาร่วมกันมา ห้า ปีเต็มวันนี้ เราตัดสินใจแยกทางกันในฐานะคู่รักมันไม่ใช่การจากลากันด้วยความเสียใจ แต่เป็นการเลือกด้วยความเข้าใจ และความเคารพในกันและกันเรารู้สึกขอบคุณกันมากสำหรับช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกันทั้งรอยยิ้มน้ำตาการเติบโต และความรักที่เคยแบ่งปันกันอย่างเต็มหัวใจพวกเรายังเป็นกำลังใจให้กันและยังมีความปรารถนาดีให้กันเสมอแค่เปลี่ยนบทบาทในชีวิตของกันและกันเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่รักและสนับสนุนเรามา โดยตลอดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ และให้พื้นที่กับเราทั้งคู่ในช่วงเวลานี้นะคะด้วยความรักและความจริงใจมิ้นท์และซินวี่พร้อมแคปชั่น with love and respect from us truly thank you for understanding loving and support หน้ายิ้มแปลเป็นภาษาไทยว่า ด้วยรักและเคารพจากพวกเราขอบคุณสำหรับความเข้าใจความรัก และการสนับสนุนหน้ายิ้มท่ามกลางเพื่อนดารานักแสดง และแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันอย่างล้นหลามนายเอนเตอร์เทน